เฮ้ยเต็มแหเต็ม
ไปเอาปลาไว้คุณ สไลดู
โอ้จันวัน
เมียไม่ด่าแล้วทีมงานเมียจม โอ้โหยังไง
ตอนนี้เดินทางแล้วนะครับนะ ไปกับพานจอส ห่างจากหมู่บ้านไปก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับนะ
ส้มทำสีส้ม
สวัสดีพี่น้องป้องปายสปูสวนสวัสดีครับทุกทุกท่าน โอ้เมื่อนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ จัดเตรียมสถานที่นะครับ สองนอง หนึ่งหมื่นบาทนะครับ บรรยากาศในช่วงเช้านะครับนะกำลังเตรียมตัว ผ่านตั้มผ่านตั้มเป็นอะไรเบิ่งสถานการณ์แล้วไหวบ่ สบาย
สบาย
สวัสดีครับ
ดีครับ
ที่ข้าวกับ
มาข้าว ข้าวจ้อยไข่มดแดง
กองไข่มดแดงโอ้
สุดยอดสุดแม่
กับบักม่วงก็ซอ
หิมซาของนอยายเนาะได้บรรยากาศเนาะ
ริมสะ
มาจากบ้านได้นี่
อำเภอนาแก
เพื่อนนาแก่
จ้า
มีแบบนี้ พันนกเมียจม
เอ้ยอย่าไปว่านั่นนะ
มันทั้งปลาแม่ใส่
พานป้อม เอามือนี้มีแต่หัวแถวหัวแถวหัวแถวหัวแทก
ครับมา
พานดอท
ครับมาโดยเฉพาะ
อืม
ดอสวันนี้สดไม่เมาครับ
ไม่เมาไม่เมาเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เมา
เมา
นี่วางสามสิบเปอร์เซ็นต์
พอกับเมื่อวานนี้ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไร
อืม
แค่ยืนไม่ไม่เที่ยง
ยืนไม่เที่ยง
ลมเอียง
ยังไม่ถึงเที่ยง
ขอบคุณอาจารย์วันครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห พันมีโอ้ย
ได้เป็นปลาไปตกเหรอ
มาเท่ขนาดช่วงแรก
ได้นะ
ๆประมาณสามโมงเนาะ สองโมงครึ่งบ่ จะผ่านนายนะครับหยุดงานอีกแล้วผ่านใน เมื่อวานมานเขาว่าบ่เอ้ย
ไข่ปลาฮะ
นี่ก็เซียนเซียนน้องย่านพัวนี่ก็ได้พวก
โอยาน
นี่ก็พานทาเฮ็ดคืออันยาทำใจนี่เนาะ เป็นในใดมัน
ยัน หญ้ายันจอกยันแหน่
ยาก โอ้ยอย่าไปย่านเลือดนักสู้
มันสู้ไหวอยู่บ่
ต้องไหวไม่ไหวก็ต้องไหว
ย่อจะลุงมีขึ้นเสือพอ
โอ้โห
ความสามารถถ่ายความสามารถ
ยันได้เท่านี้อยู่เจ้า นี่ก็คือบรรยากาศนะครับช่วงเช้านะครับยังรวมตัวกันบ่ได้นะครับแต่เขา โอ้ย
เออไปหามาหาโฮมหาเจ้าฮะแหละ
อุ้ยอุ้ยปาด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 มันบอนครับมันบอน นะครับจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะครับใกล้เวลาแล้วครับ อ่าพี่น้องป้องปลายสปูสุคนนะครับเด้อใครอยู่วงใดก็ให้ลงอยู่วงนั้นเด้ออย่าลุงของผู้อื่นนะครับ อืม ห่างไปห่างมันนะจะไปของผู้อื่นได้ เขาตอนนะครับเด้อ รอเสียงสัญญาณจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วครบ เจ้าภาพก็ยิ้มเป้ยๆเมื่อแล้วครับ
ได้เงินแหละ
บัดนี้กรรมเวรก็อยู่กับเฮาละการตึกปูตึกปลาก็กสิเว้าบัดสุดท้ายก็โย่ปลาในน้ำมันจะเว้าแบบนี้แหละครับ
แห้งบ่เนาะ
แต่กับปลาก็เบิ่งมีแนวโน้มสิลายดอกแต่มันหกเนาะครับเนาะคนก็บ่ค่อยหลาย ย่านอย่างเดียวตีบ่แตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวสิเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับยายก็กินน้ำกินในแล้วก็ สู้เต็มที่เนาะยายเนาะ พานซุยก็มานะครับวันนี้พานซุยนะ มาแต่เช้าพิษสังเกตขนาด
อ้าวอันย่อกระดุงมันบัวมาบาทนี่
เหนื่อยแบบนี้ แบบขายบัตรนี่มันจะมีการละเล่นนะครับทั้งคำเว้าคำจา คุยกัน หยอกกันนะครับ
คือยังเมาลง
สิมาทางอำเภอนาแกนะครับนครพนมแล้วก็ ทางเต่างอยนะครับแล้วก็บ้านช่างเดี่ยวนะครับ มารวมตัวกันนะครับ คนละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ โอ้เฉพาะสองกลุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สามเอาเลย เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วครับ อืม ได้ได้ครับ พานนกก็เปลี่ยนสไตล์แล้วนะครับนี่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 งัวนี่งัวนี่ งัวนี่มันอยู่นี่นี่ ปลานินบ่ไปไกลหรอก เฮ้ยเต็มแหเต็มดัง แต่โอ้ยผู้ผู้ครับฝั่งผู้เสื้อแดงนะครับ เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดง
เป็นไรไร กูบอก
โอ้โห
เราได้บ่
เสื้อแดงได้เว้ย โอ้โหโอ้โหปลาจีนปลาจีน
เรียบร้อยหนึ่งน็อตครับผม
เออ ถ้าไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเสียชื่อเลยนะ เซียนนาแกนั่นน่ะ
แล้วเสียแกมาเนี่ย
แม่แม่ โอ้ยบุยเลยนี่นี่นี่แหบ่อยู่นี่นี่บ่ ไม่
มันขึ้นบ่
เออ อืมอยู่ใกล้ๆค่อยนี่
ว้ายเดี๋ยวดูเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเหงื่อกับแข้งเลย
เฮ้ยลุงติ้งได้แล้วผู้ลุงติ้งผู้ลุงติ้งผู้ปลาสวายปลาสวาย โอ้โห
ลุยพันติ้งสู้นะพันติ้งลุยดำเร็วลุยลุยดำเร็วลุยดำเร็ว ลุยดำเร็วแม่นวัวเออนี่นะเดี๋ยวนี่นะลุยลุยลุย
โอ้โห ใส่ใส่ใส่ อืม โอ้โห โอ้ตัวนี้แหละมันรูดวูดวูดวูดเลยนะเนาะ ทันโตแล้ววันนี้ เอาจากโลนี่ประมาณนี้
สามโลอยู่มั้ง
อืม ปลาในครับ อืม ปลาในพี่น้องปลาใน เอ้ย
โอ้โหน็อตที่สองเข้าคล่องแล้ว เดี๋ยวน้อง
โอ้โห
ตะเพียน
ดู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 
พี่ขึ้นไปมึงเทิงไปเอาปลาไว้คุณ สัตว์เลยดูแน่กูเดี๋ยวกูจะไปเอาของ
การ อืมต่อหน้าต่อตาเลย พานตั้มถึงกับงง
แล้วมันมาเอาตัวนี้แหละ
พายพายตีเรือมาฟรีเลยพานตั้ม ไอ้นี่มันร้ายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ปลาจีน
เจนน้องเจนน้องปลาสวายปลาสวาย
พี่น้องสองตัวการเอ็ดโททีบสองตัวแล้วนะ
โอ้ยพี่โดนท่าน
โอ้ โอ้ตัวที่สองนั่นบอก นี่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 ของเราตัวนี้ อันนี้ ใส่ตะข่ายได้นี่นี่ในของต่างหากได้ของเรา
แมนแมน โอ้อย่างงาม
อันนี้ปลานอกอันนี้ฮะ ปลานอกปลานอกตัวนี้
นอกตัวนี้อันนี้เด็ก
ปลาในตัวนี้อืมคนมานคนมาน
มุกได้อีกหนึ่ง
มุกมุกรอดพ้น เออเปิด สามร้อยยี่
โอ้อะไรเจ้าเจ้า
โอ้มันเอามันเอา
เออดำน้ำไปลึกขนาด
เห็นเลยครับเห็นเลย โอ้ยายนะผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห นางกันนะผม
จากแล้วไปเอานั่นเมอันนั้นเราจะไปเอาอยู่
โอ้บูบูน้ำกะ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 เนาะ เฮ้ยกำลังขึ้นพี่น้องกำลังขึ้น
โอ้ตัวนี้
เอ๊ะปลาดุกขวัน พอได้ปลาดุกกูมึง
ต้องบ่ต่ำกว่า ห้าโล
เกียร์อย่างเดียวแน่เกียวอยากลายเนาะ
กระโหกระโห กระโหกระโหโอ้ยผู้กับสะดุ้งสะดุ้ง
พี่น้องที่สะดุ้งเว้ย
ปลาดุกน้อยได้ดิฮะ
อืมกระดุกน้อยเพิ่นว่า
เขาปิ้งแกเขาปิ้ง
เอามาปิ้งมาปิ้ง
เออปิ้งปิ้งปิ้งโอ้โห
ผู้ครับ
ปลาดุกน้อยบ่นะ
อุ้ยสวยอยู่
อืม
ลิง
ผู้ครับ โอ้ก็ได้เรื่อยๆนะครับมีตัวใหญ่ๆเลยไส้ใหญ่ๆเลย อืม อ่าบนว่าบนว่า ปลาสวายสวายฮันดัดนะครับ
งานเลี้ยงยังบ่ได้เลิกลาได้
อ้าวคุณได้แล้วพูอีกพูแล้วพู
มาทีหลังดังกว่าแม่นบ่จ๊อบ
ปลาขาว ขาวมน
เพิ่งเพิ่งได้ยินเสียง
นะ อ่อนพัวเลย
โอ้ ว่าเอาจานวันเลยบ่ เออเอาเก็ตมาจานวัน ยังบ่เมื่อยยังบ่เมื่อย ยังบ่เมื่อยยังบ่เมื่อยแต่คนน่ะเมื่อยแล้ว ปลาให้ปลาเมื่อยคนเมื่อยก่อน
จะเป็นขี้แย่ได้อาย ไม่ยัง
อืม
แย่ก็ได้รถนั่นเด้
โอ้ครับ ยังยังยังบ่ได้อีกครับ โอ้ตัวใหญ่ เอาแล้วเอาแล้วบ่ได้โอ้ได้แล้วครับ ว้าวว้าว อือโอ้ข้อข้ออีกข้ออีกข้ออีก โอ้ โอ้ตุ่มเรียบร้อย ทางพุ่นกับโฮเซลอยู่ครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหได้แล้วครับผม เซียนถาเซียนถา พี่เลิก เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเซียนน้องเซียนน้อง เซียนน้องเซียนน้อง เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเล่นน้ำอีกแล้ว
ให้ไปดึงเลยนายเอ้ย โอ้มาแลกกันหุ่นเด้อ
มีปลาสวายปลากระโห้ปลาจีนนะครับ ดอดดอด ประกาศประกาศเมียเจ้าได้ปลาสวายอีกแล้ว โอ้ยผู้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 เสื้อแดงผู้ อือตูด อือหือผู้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  ฟับโอ้โห โอ้อืมเรียบร้อย โอ้ยกระดุ้งประตึมประตึม อืม อืม หนึ่งตัวแล้วประตึม โอ้โห ปอ ยังสูงๆเลยไม่ให้เมียตัวเห็นเลยไหมเฮ้ย น้องน้อง น้อง ผัวเจ้าได้แล้วเมื่อกี้ตัวเป็นไงน้อง
ที่ห้องห้องหมู่บ่ได้ห้องเลยให้ห้องให้เมียได้ยิน
เออ อันที่ห้องเอาอยากให้เจ้าได้ยินน้องเอ้ย
มาทำกันจะ คุยคุยมาเลย
โอ้ยนี่นี่นี่จอนนี่นี่นี่ นี่นี่
อยู่พี่วาดิ
เฮ้ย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 ทางพี่ก็ได้แล้วพี่
ได้อีกแล้ว
พี่พี่พี่
หนีน้ำลึกก่อนไปน้ำตื้นก่อนแล้วเข้าสุดุ้ง
โอ้โอ้ โอ้ตัวนึงโอ้
โอ้คุณกับคุณตัวนี้
อืมโอ้โหตัวโอ้โหโอ้โห อืมตัวใหญ่เนาะ เอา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  เอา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 โอ้ยเข้าแล้วโอ้โห โอ้โอ้ย ยายนี่ยังปั๊มเอาอยู่เพื่อ เอาแล้วได้แล้วได้แล้ว
แค่ปดแห
คนละตัวคนละตัว นั่นละปลาไว้นั่นละตัวนี้ตัวน้อยตัวน้อยเอาไว้ไว้นั่นละ
หักมันออกก่อน
ตัวน้อยตัวน้อยตัวนี้เอาไว้นั่นละ โอ้ยเสื้อนะเฮ้ย
เอาพันกับพันเลย
เออเออ ลื่นคู่ลื่นบ่ายนี่ครับเดี๋ยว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 โถ่เอ้ย
แหแล้วงานเรียนจบ
ปา โถ
คนมันสิมานเนาะบ่ต้องเอาหยังมาล้าง
โอ้ยจันวันจันวัน อืม
มาล้างกับแม่มานมันเลยได้นี่ โอ้น้องแม่ก็เป็น
โอ้จันวันมือนี้สดอีหลีมือนี้ฮะ สี่ห้ามือก้อนฮะ
ยัง แพแตกบ่หัวแตกวะ
แตก
สุดโทม
แพ้แตก ไปแล้วครับจันวันจันวัน อืม ตัวใหญ่เลยสวาย สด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  ยังอยู่ในแหอีกต่างหากไอ้นี่ นายเอ้ยยังอยู่ในแหได้นี่พันไว้ได้นะหาตัวหนึ่งฮะ อืมอืม
พันมาอยู่สองตัวหักหัก
ฮะ
เงี้ยพันมาอยู่สองตัว
หางเงี้ยงสองตัวพุ่น ว้า มันมาเศร้าอยู่นี่ป่า ตบแห่ลงเนี่ยทันทีนะ
ตบลงมันเลย
บ่ หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว ได้ปะ เอาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ อีกตัวหนึ่งแล้วครับ เอา สวาย อืม อันนี้ตัวตัวมันเล่นได้นี่ตัวพันไว้อีกสอง มันพันไว้สองตัวนี่ เอาอีกแล้ว ตัวที่สาม ตัวที่สามตัวที่สามตัวที่สาม อืม ตัวที่สามนะครับ สวาย ล้วนล้วน อืมพอได้แล้วปุ๊โอ้ใหญ่ปลาสวายปุ๊ แล้วก็ได้เลย ชุบโอ้คลองคลองคลอง ปลาพันใน ปลาคอ แกนวันปลาคอ ครับจานครับจาน ครับจานครับจาน ยกมือขึ้นนู้นครับจาน ป้าป้า ป้า โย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  เอาละเอาละครับจานเอาละ นึกนะ โอ้ได้กันมาแล้ว มันออกได้ฮะไหน อ่าอีกแล้วจันยันปอจันวัน ยาวขึ้นเนื้อไปนะจันวัน อืม โอ้เสียนไหนเสียนไหน
ฟ้าคือหมานทวา เฮ้ย
พอพอ เป็นไงเจ๊น้อง โชว์หน่อยพอ เออโอ้โห เห็นบ่ฮะฮะเห็นบ่มาเห็นบ่น่ะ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 เห็นบ่น่ะ โอ้ มืออาชีพได้สุดนี่นะ ว้าวว้าว อ้าวลูกไข่นี่พัด ลูกไข่น้อยๆนี่ว้าวว้า
ปลาไงปลาไง
ว
อ่านมาหน่อยได้ฮะ
อืม ปลาปากบ่
ปลาตะเพียนตะเพียน
ปลาตะเพียน
โอ้โห
ฟุบผมบอกฝีมือเห็นบ่
ยอด
จอมยุทธ เซียนเลย
บาทเดียวน่ะเรือคลองหนองตะป้อมฮะ
อืม ปลาตะป้อม พลิกแท้ตะป้อม
ปลาตะ ปลาสลิดไม่ได้มีคลองสื่อนะบาทเนี่ยฮะ
ยายเราได้แล้ว <laughs> สองตัวปลาสลิดตัวนี้ ปึ๊บนาน ปึ๊บนานอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงปลาสลิดพี่ ทางหลังพี่ตาเออทางพี่โอ้ตัวใหญ่นั่นนะ โอ้โหโอ้โห เสื้อแดงพวก อืม โอ้เขามืออาชีพอยู่แล้ว อืม ใช่นักแก ซุปตึกแห่ซุปนั่งยางนี่แม่นมืดเลยโอ้ไอ้บอมาขึ้นเลยบอนะปลานินปลาปลาในน่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ปลาจีนเนาะ โอ้ควางขึ้นเนื้อเลยวันนี้โอ้โห อืม ปุ่ม การดอท
นี่เลยต้องมันต้องได้รับผิดชอบได้เบิดแล้วก็ได้
อื ม
แป๊บเดียวแล่นไปซื้อฮะ
จริงๆ เติมกำลังใจแล้ว
พอใจแล้วเมื่อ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 แรงเมียเมียบ่ให้แน่เลยเมียบ่จบ
อ๋อ ลำมานเลยลำมาน
เพราะเมื่อคืนเพิ่นได้แม่ห
อืม
โอ้ยปลาจีนตัวนั้นเจอ
มานมาได้เมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนเพิ่นได้แม่หมานมามาเลย
หงบักอันนั้นเถอะอย่างน้อย
อื
มันออกหี
ม
มันปะไหลลุลุลุคบไม่ทัน โอ
อืม้
ยว่าตอนอยู่ใน ตอนขึ้นเท่นะ โอ้ยน้องว่ามัน
สบายแล้วสบายตัวแล้วนี่
ว่ามันได้แจ้งเกิดตอนนั้นแหละ
เหลือนั่นก็คือกำไรเลยบัดนี้
กล้องมาใส่เลย
เอาขึ้นมาเบิ่งนุปลาสลิดฮะ
ไป ปลายังบางบ่อหรือปลายัง เพื่อน
บ่ต้องอายเด้อเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย
นั่งดึงแห
เอ้ยเนาะ
โอ้ยแปลว่าฝีมือพ่อดีกว่าลูกนี่เนาะ ฝีมือลูกกว่าวันใดเนาะ สงสัยเมื่อคืนได้แม่มัน
เฮ้ย บ่าวพีทผัดว่านแฮซวยอย่างเดียวนะฮะ โอ้โจมเฮ็ดโจมเฮ็ดโจม โอ้ยโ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 ย
อย่าเห็ดนะอย่าเห็ดนะอย่าเห็ดนะรุดมือนะ
เออ มาละมาละ
ใส่เสียงตลกกันนะรุดมือมา
วันจันทร์อยู่
ว้า
โจมมาแล้วครับโจมมาแล้ว
กลับไปเย็นนี้เมียไม่ด่าแล้วทีมงานเมียจม
นวลจันทร์
โอ้โห
อืม
โอ้โหไอ้ยาปล่อยแล้วฮะเอามือให้แม่เอาครัวได้
ทานซุย
โอ้นวลจันทร์นวลจันทร์
นวลจันทร์บ่
อย่างไง เฮ้ยว่าธรรมดาเลยเนาะ เอาฮะเอาไปถ่ายตรงนะฮะ แห่คุณธรรมเอาลง
โลกว่า
โลกว่าได้อยู่บ่
ไปเลย โยนลงน้ำแห่เลย
ได้โลกว่า
อืมมาละ
โลเจ็ด
ได้เลยชัดเอ้ย
เขาก็ยังได้
ผ่านซุยมือนี้มือ
เขาก็ยังได้คอน
มือสร้างชื่อเสียง หนึ่งตัวได้ตัวทุย เอ้ย
อืม
เอ้ยคุ้มแล้วสามตัวก็ได้
รถอยู่ไซเดียวเขาสตาร์ทให้
อืม
รถอยู่ไซพอละเพื่อนให้ให้เท่อื่นเอาซะ
อืม
เขาเสียค่าน้ำมันมามึงแค่นี้น้ำมันพอมันคุยเอ็มร้อยนึง
อ้าโอนอัวเขาอีกแล้ว
จะเอายังกระดอกกระเดียววะ
โอ้ก็อยากได้ตืมอยู่
เออไม่เฮอเอาให้เอาละ
ผ่านซุยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง
เอาฟ้า
ยีซกบอก โอ้ยโลกว่า อ๋อฝีมือขนาดเล่าก็ได้ เมียบ่ให้แล้ว ดีใจน้ำเจ้าอยู่ลุงเอ้ยเมียเจ้าบ่ให้แล้ว ฮ่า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  อืม จัดแล้ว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 พันวัน ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว